ประชากรของพระเจ้าต้องรักษาหลักเกณฑ์ของพระเจ้าครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราเฝ้าเดี่ยว ศึกษาพระคำของพระเจ้าและเรียนรู้หลักเกณฑ์ของพระองค์ด้วยกันนะครับกับผมศาสนาจารย์วิชิตสมมาตรศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสันและวันนี้เราจะเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 35 ตั้งแต่ข้อที่ 22 จนถึงข้อที่ 34 ครับ
กันดารวิถีบทที่ 35 ข้อ 22 ถึง 34
แต่ถ้าใครแทงถูกคนอื่นอย่างกระทันหันโดยไม่ได้เป็นศัตรูกัน หรือเอาอะไรขว้างถูกเขาโดยไม่ได้ดักซุ่มอยู่ หรือใช้ก้อนหินขนาดฆ่าคนได้ขว้างถูกเขาโดยไม่เห็น แล้วคนนั้นตาย แต่เขาไม่ได้เป็นศัตรู และไม่ได้มุ่งทำร้ายคนนั้น ก็ให้ชุมนุมชนตัดสินความระหว่างผู้ฆ่าคน และผู้แก้แค้นแทนโลหิตตามกฎหมายนี้ ให้ชุมนุมชนช่วยผู้ที่ฆ่าคนให้พ้นจากมือของผู้แก้แค้นแทนโลหิต ให้ชุมนุมชนนำตัวเขากลับไปยังเมืองลี้ภัยที่เขาหลบหนีไปอยู่นั้น ให้เขาอาศัยอยู่ที่นั่นจนกว่ามหาปุโรหิตผู้ได้รับการเจิมด้วยน้ำมันบริสุทธิ์จะถึงแก่กรรม แต่ถ้าเมื่อไรที่ผู้ฆ่าคนออกจากเขตเมืองลี้ภัยซึ่งเขาหนีเข้าไปอยู่นั้น และผู้แก้แค้นแทนโลหิตพบคนนั้นที่นอกเขตเมืองลี้ภัย และผู้แก้แค้นแทนโลหิตฆ่าผู้ฆ่าคนนั้น เขาก็ไม่มีความผิดจากการฆ่าคน เพราะว่าผู้ฆ่าคนนั้นต้องอยู่ในเขตเมืองลี้ภัย จนกว่ามหาปุโรหิตจะถึงแก่กรรม หลังจากมหาปุโรหิตถึงแก่กรรมแล้ว ผู้ฆ่าคนนั้นจึงจะกลับไปยังดินซึ่งเขาถือกรรมสิทธิ์อยู่นั้นได้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นหลักเกณฑ์แห่งกฎหมายของเจ้าตลอดไป ในทุกๆที่ที่เจ้าอาศัยอยู่ ใครก็ตามที่ฆ่าคน ก็ให้ฆาตกรนั้นถูกประหารชีวิตตามปากคำของพยาน แต่อย่าประหารใครด้วยพยานเพียงปากเดียว ยิ่งกว่านั้น ห้ามเจ้ารับค่าไถ่ชีวิตของผู้ฆ่าคนที่มีความผิดถึงตาย เพราะเขาต้องตายแน่นอน และห้ามเจ้ารับค่าไถ่ของคนที่หลบหนีไปยังเมืองลี้ภัย เพื่อให้กลับมาอยู่ในที่ดินของเขาก่อนที่มหาปุโรหิตจะถึงแก่กรรม ดังนั้นพวกเจ้าจึงจะไม่ทำให้แผ่นดินที่เจ้าอยู่เป็นมลทิน เพราะโลหิตทำให้แผ่นดินเป็นมลทิน และไม่มีอะไรที่จะชำระแผ่นดินให้หมดมลทินจากโลหิตที่หลั่งลงบนนั้น นอกจากโลหิตของผู้นั้นที่ทำให้โลหิตหลั่งลง ห้ามเจ้าทำให้แผ่นดินที่เจ้าอาศัยอยู่ ซึ่งเราเองก็อยู่ท่ามกลางนั้นเป็นมลทิน เพราะว่าเราคือพระยาเวห์ผู้อยู่ท่ามกลางคนอิสราเอล
ครั้งหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีไป mission trip ระยะสั้นที่นั่น และในขณะที่เรากำลังทำกิจกรรมเยี่ยมเยียนคริสตจักรต่างๆ ปรากฏว่าผมทำมีดปอกผลไม้เนี่ยบาดมือซึ่งค่อนข้างจะลึกมากนะครับ แล้วก็ผม ได้ไปกับพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่โรงพยาบาลเพื่อจะเข้ารับการรักษานะครับแล้วก็เมื่ออยู่ในกระบวนการรักษาเนี่ย โอ้โหผมพบความจริงว่าสำหรับคนต่างชาติที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ประเทศเกาหลีค่าใช้จ่ายเนี่ยจะแตกต่างจาก คนที่เป็นประชากรหรือเป็นพลเมืองของคนเกาหลีเนี่ย 2 ถึง 3 เท่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นแม้แต่มีดบาดเล็กๆนะครับทำให้ผมสูญเสียค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายในการรักษาครั้งนั้นไปหลายพันบาททีเดียว และผมพบความจริงว่าการที่เราจะรับสิทธิหรือรับ โอกาสอย่างนี้ได้ สำหรับคนที่เป็นพลเมืองหรือสำหรับคนที่เป็นประชากร เราจะสามารถ รับสิทธิเหล่านั้นได้ถ้าเราเป็นประชากรเกาหลีนะครับแต่สำหรับคนต่างชาติแล้วการจะรับสิทธิเหล่านั้นเนี่ยคงจะเป็นไปได้อย่างยากลำบาก จากพระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราถึง หลักเกณฑ์บางอย่างของพระเจ้า ที่ทำให้เราเรียนรู้ว่าแม้ประชากรของพระเจ้าหรือพลเมืองของพระองค์เนี่ยนอกจากเราจะมีสิทธิ์ ในการรับ สิ่งดีๆบางอย่าง จากการเป็นประชากรของพระเจ้าแล้วเรายังต้องมีถึงความรับผิดชอบจากการที่เราเป็นประชากรของพระเจ้านั้นด้วย ในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกถึงอิสราเอลที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันในพระธรรมกันดารวิถีตลอด 40 ปีที่เดินในถิ่นทุรกันดารเนี่ย คนรุ่นเก่าได้จากไปแล้วนี่กลายเป็นคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหม่กำลังเรียนรู้เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้า คือแผ่นดินคานาอันเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้สำหรับพวกเขาก่อนที่เขาจะเข้าไปในแผ่นดินนั้นพระเจ้าได้เตรียมการไว้เพื่อพวกเขาจะเรียนรู้จากหลักเกณฑ์ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมแบบที่พระเจ้าต้องการให้เป็น เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่แผ่นดินของพระเจ้านั้นพระเจ้าได้บอกถึงหลักเกณฑ์บางอย่างสำหรับคนของพระเจ้าไว้เพื่อเขาจะเรียนรู้ร่วมกัน ในข้อที่30บอกว่าอย่าประหารใครโดยมีพยานหลักฐานเพียงปากเดียว ก่อนหน้านั้นพระคัมภีร์ได้บอกถึงหลักเกณฑ์ถึงบอกว่าใครที่จะมี ข้อกล่าวหาหรือรับโทษการเป็นฆาตกรหรือทำผิดเนี่ยนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์ต่างๆบ่งบอกไว้ว่าถ้าทำอย่างนี้คือคนที่ทำผิดแต่ถ้าทำอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ได้เข้าสู่เกณฑ์ของการเป็นฆาตกรนั้นก็ได้ในข้อที่30นี้ได้ย้ำถึงหลักการบางอย่างที่เราน่าเรียนรู้ พระคัมภีร์ได้บอกอย่าประหารใครด้วยพยานเพียง ปากเดียว นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงพวกเขาจำเป็นจะต้อง เรียนรู้และก็แสวงหาความจริงอย่างชัดเจนเสียก่อน ก่อนที่จะนำไปสู่การตัดสินหรือพิพากษาใครเพราะว่าความจริงนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ความจริงนั้นเป็นสิ่งที่เราควรรักษาเอาไว้แม้จะต้องอุทิศตัวเสียสละเวลาหรือว่าจะต้องทุ่มเทหลายสิ่งหลายอย่างแต่เรายังจำเป็นต้อง รักษาความจริงหรือสัจจะนั้นเอาไว้ความจริงเป็นสิ่งที่มีค่าคู่ควรกับการรักษาไว้พระธรรมยอห์นบทที่8ข้อ32บอกว่าและพวกท่านจงรู้จักสัจจะ และสัจจะ จะทำให้ท่านเป็นไทสัจจะคือความจริงการที่เรารักษาความจริงหรือรักษาสัจจะนี้ นั่นแสดงว่าเราจะได้ยืนหยัดอยู่ในความจริงและความจริงนี้จะทำให้เราพ้นจากข้อกล่าวหาความจริงนี้จะทำให้เรามีเสรีภาพถ้าเรายืนอยู่ในความเป็นจริงอย่างถูกต้อง พระเยซูคริสต์ได้บอกว่าเราเป็น ชีวิตเป็นทางนั้นและเป็นความจริงนะครับ ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์เองยืนอยู่บนหลักการแห่งความจริงอย่างแน่นอนพระเจ้าได้ทรงโปรดให้คนของพระเจ้าเนี่ยยืนหยัดอยู่ในความจริงนั้นพี่น้องครับถ้าเราจำได้เรื่องราวของอานาเนียกับซัฟฟิราในคริสตจักรยุคแรก พวกเขาได้ขายสมบัติต่างๆไว้มากองรวมเป็นกองกลาง และคนเหล่านั้นได้บอกว่าเขาเอาได้ขายทรัพย์สมบัติไปทั้งหมดเท่าไหร่และนำมาถวายเท่าไหร่สำหรับอานาเนียและซัฟฟิรานั้นเขาได้ทำสิ่งที่ น่าเสียดายนะครับคือเขาได้ขายทรัพย์สมบัติ และได้ไปแจ้งกับเปโตรว่าเขาขายทั้งหมดแล้วและมอบให้ทั้งหมดแล้วแต่แท้จริงแล้วเขาเก็บบางส่วนเอาไว้เขาสามารถที่จะบอกความจริงว่าทรัพย์สมบัติที่ถวายไปเป็นกองกลางนั้นเป็นเท่าไหร่ได้ เพราะมันเป็นสมบัติของเขาเขาสามารถยืนยันเขาได้แค่นี้ หรือเขาให้ได้เท่านี้เท่านั้นนะครับแต่เขาไม่ได้บอกอย่างนั้นเขากลับบอกว่าเขาได้ขายทั้งหมดแล้วและละทิ้ง ความจริงที่ควรจะบอกเลือกหนทางที่จะหลอกลวง ที่จะสร้างภาพเพื่อบอกกับคนอื่นว่าเขาได้อุทิศตัวเสียสละแค่ไหนทั้งที่แท้จริงแล้วทรัพย์สมบัตินั้นก็เป็นของเขาเขาจะให้เท่าไหร่คริสตจักรก็ไม่สามารถจะไปขัดขวางเขาได้ และสิ่งนี้เองทำให้พระเจ้าในที่สุดทำลายทั้งอานาเนียและซัฟฟิราเพราะเขาเลือกที่จะอยู่กับความหลอกลวงพี่น้องที่รักครับถ้าคนอย่างนี้ในคริสตจักรยุคแรกมีเป็นจำนวนมากแล้วเราจะเห็นสภาพของคริสตจักรเป็นยังไงครับ ความแตกแยกการทะเลาะเบาะแว้งการชิงดีชิงเด่นการสร้างภาพ จะเกิดไปเต็มคริสตจักรเลยแล้วคริสตจักรจะดำรงอยู่ก็เป็นไปเรื่องที่ยากลำบากเพราะเขาอยู่กับความหลอกลวงไม่ได้อยู่กับความจริง ในข้อที่31พระคัมภีร์ได้บอกว่าห้ามรับค่าไถ่ชีวิต สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือห้ามรับค่าไถ่จากผู้ที่กระทำผิด เปลี่ยนผิดให้เป็นถูกนะครับเพราะพระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านี้ถ้าทำผิดก็ต้องรับผิดแน่นอนส่วนอีกคนหนึ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าไปรับค่าไถ่ชีวิตหรือรับสินบนเนี่ย จากคนที่อยากจะหลบหนีจาก เมืองลี้ภัยนี้คือมาอยู่ในเมืองลี้ภัยอาจไม่ใช่เพราะว่าเขา ไม่ได้ทำผิดเขาทำผิดนั่นแหละอาจจะทำผิดด้วยเจตนาด้วยซ้ำแต่ต้องการเลี่ยงจากคนที่ ไล่ฆ่าเขาคู่แค้นของเขาและถ้ามีโอกาสเขาจะก่อนที่จะมีการพิพากษาเขาจะหนีออกไปจากที่เสียก่อน และอาจจะเป็นไปได้ครับว่ามีข้าราชการหรือคนที่รับผิดชอบเนี่ยนะครับไปรับสินบนทำให้ผู้คนเหล่านี้เนี่ยหลุดออกจากการแสวงหาความยุติธรรมนั้นได้พี่น้องที่รักครับอย่ารับสินบนนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการบอกอย่ารับค่าไถ่อย่าทำให้อย่าไปบิดความ อาธรรมให้มันกลายเป็นความชอบธรรมนะครับถ้าผิดก็คือผิด ไม่ก็คือไม่ใช่ก็คือใช่นะครับพระคัมภีร์ได้บอกสุภาษิตบทที่17ข้อ23ว่าคนอาธรรมรับสินบนเป็นการลับ เพื่อผันแปรวิถีแห่งความยุติธรรม ในบทที่15ข้อที่17บอกว่าแต่คนที่เกลียดสินบนจะมีชีวิตอยู่ พระคัมภีร์ย้ำกับเรานะครับให้เราเลือกที่จะอยู่ในความจริงและไม่ไปบิดความจริงให้เป็นไป อย่างอธรรมในข้อที่34บอกว่าห้ามทำให้แผ่นดินนั้นเป็น มลทิน หลักเกณฑ์ของพระเจ้าชัดเจนนะครับ พระคัมภีร์ได้บอกในข้อที่33ว่าโลหิตนั้นทำให้แผ่นดินเป็นมลทินนั้นได้ หมายถึงว่าการที่เราทำลายคนที่ไม่ได้กระทำผิดไปสังหารคนไปฆ่าคนหรือไปตัดสิน คดีคนที่เขาแท้จริงแล้วไม่ได้ทำผิดนั้น อาจเป็นเพราะผลประโยชน์บางอย่างที่ได้รับ อาจเป็นเพราะ ความแค้นหรือความอคติบางอย่างที่อยู่ในเราทำให้เราบิดเบือน และสร้างความอยุติธรรมให้เกิดในแผ่นดินสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า พระคัมภีร์จึงย้ำกับเรานะครับอย่าทำให้แผ่นดินนั้นเป็นมลทินโรมบทที่3ข้อ25บอกว่า พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์นั่นหมายถึงพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกนี้เพื่อชำระความผิดความบาปต่างๆดังนั้นคนของพระเจ้าหรือประชากรของพระองค์ควรจะทำหน้าที่เช่นเดียวกับที่พระเยซูคริสต์ทำคือนำคนเหล่านั้นที่เป็นคนบาปนั้นให้กลับกลายมาเป็นคนชอบธรรมโดยพระโลหิตของพระองค์รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ตรงกันข้ามนะครับพระองค์ทรงต่อต้าน และพระองค์ทรงปฏิเสธคนที่จะสร้างความยากลำบากให้แก่ผู้อื่น พระองค์ทรงเรียกร้องเขาให้เขามาหาพระองค์และกลับใจใหม่ ความผิดของอาคารในพระธรรมโยชูวาได้สร้างความเดือดร้อน ให้กับชนชาติอิสราเอลไม่น้อยเพราะเขาเลือกที่จะยักยอกทรัพย์บางส่วนไว้เป็นของตัวเองและเป็นสิ่งที่ทำให้ นำความพ่ายแพ้ จากการได้เปรียบกลับมาเสียเปรียบและพ่ายแพ้ให้กับเมืองไอ นั่นเป็นความอัปยศสดสูของชนชาติอิสราเอล เพราะเมืองไอเป็นเพียงเมืองเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่เพราะความที่เขาทำให้ความมลทินเกิดขึ้นความเห็นแก่ตัวของเขาสร้างความเสียหายไม่เฉพาะตัวเขาเท่านั้นแต่กับชนชาติของพวกเขาด้วยพระเจ้าจึงเตือนนะครับอย่าสร้าง หรืออย่าทำให้แผ่นดินนั้นเป็นมลทินขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเราที่เราจะไม่เป็นเหมือนอาคารที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเพราะความผิดบาปของเราอย่าละเลยความจริงอย่ารับสินบนและอย่าทำให้แผ่นดินของพระเจ้าเป็นมลทินอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่จะสอนเราและทำให้เราเรียนรู้ความจริงของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเมื่อเราเรียนรู้จากหลักเกณฑ์ของพระองค์แล้วให้เราดำเนินตามกฎเกณฑ์และหลักเกณฑ์ของพระเจ้านั้นด้วยความเต็มใจ และด้วยความเชื่อวางใจในพระองค์ด้วย สรรเสริญและโมทนาขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หลักเกณฑ์ของพระเจ้าสำหรับประชากรของพระองค์นั้นอย่าให้เราละเลยความจริงอย่ารับสินบนแล้วก็อย่าทำให้แผ่นดินของพระเจ้าเป็นมลทินอยากจะให้เรามานั่งคิดด้วยกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรไหมที่เป็นกำแพงระหว่างเรากับพระเจ้าคือความเป็นมลทินที่อยู่ในชีวิตเราลองสำรวจชีวิตของเราด้วยกันนะครับถ้าใครได้คำตอบแล้วเรามาแบ่งปันพระพรร่วมกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับถ้าการเฝ้าเดี่ยวของเราเป็นพระพรแก่ท่านนะครับอยากให้ท่านได้มีโอกาสช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube Facebook ของ CGN THAI และก็ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันพระพรร่วมกันผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อยากจะฝากท่านได้มีโอกาสอธิษฐานเพื่อและถวายทรัพย์เพื่อจะเป็นพระพรร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ